สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูล พร้อมคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคง ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เพื่อตรวจภูมิประเทศและให้กำลังใจกำลังพล หน่วยเฉพาะกิจสุรนารี นายกได้ขึ้นจุดสังเกตการณ์ใช้กล้องส่องตรวจแนวชายแดน ก่อนกล่าวโอวาทกับทหารไทยว่า ทหารไทยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ต้องสำเร็จเท่านั้น พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะสนับสนุนทุกด้านเพื่อให้ภารกิจป้องกันผืนแผ่นดินไทยสำเร็จอย่างปลอดภัย หลังจากนั้น นายกยังนั่งทานข้าวกลางวันกับทหารแบบกันเอง เมนูง่ายๆอย่างไข่พะโล้ ยำปลากระป๋อง ต้มจับฉ่าย และผัดมาม่า ซึ่งเจ้าตัวถึงกับตักไข่พะโล้ให้กำลังพลด้วยมือเอง สร้างบรรยากาศอบอุ่นและเพิ่มพลังใจให้ทหารทุกนาย วันนี้ขวัญกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด และเสียงย้ำชัดว่า กองทัพไทยไม่มีวันแพ้ และไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง